ซอยซ่อนอิ่มไปแล้วรู้เด้รู้ว่าซ่อนอิ่ม
ทำไมจะไปกินข้าวนี้เหรอ
บอ ป้าบอก ไปเจ้านั่นสิ อร่อยนะ อร่อยแล้วก็ได้เยอะด้วย บอก
เยอะไม่เยอะกันดูนี่
อืม
กงชิม แต่เจ้านี้ผัดกะเพราอร่อยอยู่แล้วแหละรสมันถึง
อืม อืมโอเค
เจอกุ้งอย่างนี้ไปขายในตลาดไปขายยังไงเนี่ย
อืม
วันนั้นของอาปามาก็มีสามตัวเลยนี่แหละ
โอ้ ขายในตลาดค่าใช้จ่ายมันเยอะ ไหนจะค่าเช่าบ้านไหนจะค่า คนงาน
ขืนไปสั่งอย่างเงี้ยมี70อ่ะ
อันนี้ของเขา สองตายาย เออ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยสองตายายอ่ะ